ตามชมได้ในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ กับจัดให้เล็กพริกขี้หนูครับผม มาพร้อมกับชุดน้ำจากทาง Aorus นะครับ เป็น Aorus Liquid 240 ชุดน้ำ 2 ตอน RGB ครับ พร้อมจอนี่ฮะ CPU i9 10980XE อยู่ในเครื่องนี้แล้ว จัดเต็มแน่นอน เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยงบ 100,000 บาทจะเป็นอย่างไรรอดูพรุ่งนี้นะครับ เล็กพริกขี้หนูการ์ดจอแรงแรงสเปคแรงแรงเจอกันครับ สวัสดีครับ
จัดให้จัดให้และจัดให้ครับใน episode นี้เป็น episode ที่ 10 แล้วนะครับ และ ADBIG จัดให้เข้ากับช่วงสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของ Work at Home Stream at Home Play Game at Home กันใช่ไหมล่ะครับ ด้านนี้ฮะคือเครื่องจัดให้งบ 100,000 บาท เล็กพริกขี้หนูครับ ข้างนอกอาจจะดูทึมๆ แต่ข้างในจัดเต็ม 100,000 บาทกับ Core i9 ที่แรงที่สุดในโลกณขณะนี้ และการ์ดจอตัวท็อป RTX 2080 Super เพื่องาน stream เพื่อการทำงานและการเล่นเกมขั้นสุด เดี๋ยวตามไปดูได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการจัดให้จัดให้และจัดให้ครับในวันนี้เป็น episode ที่ 10 กันแล้วนะครับ แน่นอนอย่างที่เกริ่นไปแล้วเราทำให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันเลยนะครับ นั่นก็คือจัดให้เล็กพริกขี้หนูครับ ในงบ 100,000 บาทกันเลย เมื่อกี้ครับ ตอนเกริ่นเพื่อนๆอาจจะเห็นตัวเคสแบบปิดทึบกันไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ นี่ฮะเราเปิดฝาข้างกระจกให้ดูไส้ในกันถึงด้านในกันเลยนะครับ ก็เห็นศักยภาพความแรงกันแล้วนะครับ เด่นเป็นสง่ามากๆ โดยเฉพาะกับตัวชุดระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ เรามาไล่เรียงกันดูเลยดีกว่าสำหรับสเปคของจัดให้ 100,000 บาทที่เอาไว้ใช้ stream เกม เล่นเกมและทำงานหนักๆกันในวันนี้ครับ เราว่ากันที่ชุดน้ำก่อนเลย ตัวเด่นที่สุดก็คือชุดน้ำครับ เป็นชุดน้ำ Aorus Liquid Cooling เมื่อสังเกตดูกันให้ดีตอนนี้นะครับ หน้าจอของเขาเนี่ยแสดง CPU ที่ใช้อยู่นะครับ และแสดงความร้อนที่เกิดขึ้นตอนใช้งาน CPU ที่ใช้อยู่ในเครื่องนะครับ จะเป็น CPU i9 ที่แรงที่สุดในโลก เร็วที่สุดในโลกตอนนี้เลยก็ว่าได้ ก็คือ Intel Core i9 10980XE Extreme Edition นะฮะ เป็น CPU 18 Core 36 Thread cache ของเขานะฮะ 24.75 เมกถือว่าเยอะมากๆ ราคานะครับ หลายๆคนคงคิดว่าต้องเกือบเกือบแสนแน่นอน แต่ตัวนี้ครับเขาทำราคามาดีมาก อยู่ประมาณช่วง 37,000 กว่าบาทเท่านั้นเองถือว่าน่าสนใจนะฮะสำหรับสายที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดเลยในการทำงานนะครับ เมื่อใส่เข้ากับชุดน้ำตัวนี้นะฮะก็ช่วยการระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญเนี่ยหน้าจอสวย ตัวพัดลมมีไฟ RGB ด้วยแต่ด้วยความที่เคสครับ เราจัดมาในวันนี้เป็นสไตล์แบบทึบๆ เราไม่ได้เน้นโชว์เคสไงแต่เน้นเรื่องของความแรงบริเวณด้านในนะครับ ตัวเมนบอร์ดครับที่ขับเคลื่อนตัว CPU อยู่ครับเป็นเมนบอร์ดของทาง Aorus เช่นกันครับเป็นเมนบอร์ด X299 นะครับ AORUS Master ที่รองรับกับ CPU Core i นะครับที่เป็นตัว Workstation กันเลยใช้ได้สบายๆรองรับแรมได้ถึง 8 แถวด้วยกันนะครับใส่ SSD เต็ม Max ได้ใส่อุปกรณ์ Capture Card สำหรับสตรีมมิ่งและใช้ในการตัดต่อได้สบายๆเสริมเพิ่มเติมอุปกรณ์ต่างๆได้อีกเพียบภายในเมนบอร์ดตัวนี้นะครับและที่สำคัญความทนทานของเมนบอร์ดตัวนี้จะมีมากกว่าเมนบอร์ดตัวพื้นๆทั่วๆไปนะครับและอัปเกรดต่อยอดได้ในอนาคตอีกถ้าอยากจะใส่ในส่วนของแรมการ์ดจอเพิ่มต่อ SLI นะครับต่ออุปกรณ์เสริมได้หมดเลยนะครับในส่วนของแรมนะครับผมใส่มาให้เป็น2แถวก่อนก็แล้วกันเพื่อที่จะไปอัปเกรดเพิ่มเติมอะไรกันในอนาคตนะครับตัวนี้แรมที่ใส่มาให้จะเป็น CORSAIR DOMINATOR Platinum 16 GB นะครับ bus 3,200 ครับเรียกว่าเพียงพอแล้วแหละต่อการใช้งานนะครับแต่ถ้าอยากจะโหดกว่านี้อยากจะ high-end กว่านี้อยากจะใช้งานได้ลื่นไหลเปิดแท็บทำงานตัดต่ออะไรต่างๆได้เยอะกว่านี้ครับใส่แรมเพิ่มไปอีก6แถวนะครับเป็น64 กิกก็ได้หรือจะไม่ใช้แรมตัวนี้นะครับใส่แรมตัวอื่นให้เป็น16 กิกก็ได้นะครับ16 กิก8แถวก็จะเป็น128 กิกใช้กันแบบบ้าคลั่งกันได้เลยนะครับในส่วนของที่เก็บข้อมูลครับผมไกด์มาให้เป็น WD Black ก่อนก็แล้วกันแต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปใช้งานเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับแต่ต้องใช้เป็น SSD ที่เป็น PCIe Gen 3 เท่านั้นนะเพราะ Intel เขายังไม่รองรับนะครับ WD Black Samsung 970 Evo Plus Corsair MP510 ก็เหมาะสมครับสำหรับ system นี้ ส่วน Power Supply ครับ ด้วยความที่ CPU จัดหนักไปแล้วและการ์ดจอก็จัดหนักเช่นกัน Power Supply ที่ผมเลือกใช้เป็นตัว FSP HYDRO G 850 วัตต์นะครับ จ่ายไฟได้สบายๆในราคาคุ้มค่า 850 วัตต์มาตรฐาน 80 พัทแบบนี้เนี่ยราคาของ Power ไม่ถึง 4,000 บาทนะครับ ใส่การ์ดจอตัวแรงด้านในตอนนี้ก็คือ RTX 2080 ตัว AORUS XTREME ได้อย่างสบายๆ ทั้งเซตนี้ก็ยังเผื่อการอัปเกรดได้ไปอีกไกลเลยนะครับ ในงบทั้งหมดสเปคตามนี้อยู่ที่ประมาณ 100,000 นิดๆ เท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่เน้นไปในทางการทำงานแบบจริงจังเลยนะครับสตรีมมิ่งแบบมืออาชีพ ตัดต่อวิดีโอหนักๆ ตัวนี้ฮะตอบโจทย์มากแน่นอน เดี๋ยวเราตามไปดูการใช้งานจริงกันเลยนะครับว่ามันจะเจ๋งจริงหรือเปล่ากับจัดให้ episode ที่ 10 ในงบ 100,000 บาทตามไปดูกันได้เลยครับ
The front line, but if you lose, you're done.
我知
It's time to break some. Going back to the front line. You earned it.
你驚？
到我啦，到我啦。
Your teammate has failed.
我操！
They're returning to base. All right, soldier. Mark a drop point for your team.
你又 乜嘢事？
Victory rests on your shoulders.
我俾人發現咗。
Finish the mission. Enemy personal radar overhead.
唉，死佢，唉，死佢。
จัดให้ episode ที่ 10 ในวันนี้ครับ 100,000 บาทเห็นประสิทธิภาพในการทำงานกันไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ ในส่วนของการเล่นเกมและสตรีมมิ่งบอกได้เลยว่าสุดจัดสุดจริงนะครับสำหรับตัว i9 ที่เป็น 10980XE ตัวนี้ พ่วงกับแรม 16 กิกโอเคแหละมันอาจจะน้อยไปหน่อยแต่เพิ่มก็ได้นะครับ เป็น 32 กิก 64 กิกหรือแม้แต่ 128 กิกะไบต์ตามแต่เพื่อนๆจะพอใจ การ์ดจอครับ 2080 SUPER ถ้ายังไม่พอ ใส่เพิ่ม 2 ตัวต่อ SLI ก็ได้นะครับ ซึ่งนี่แหละฮะก็คือการจัดให้ในวันนี้ ผมจัดมาให้เป็น guideline ในการใช้งานเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้จำหน่ายโดยตรงนะ ถ้าอยากจะซื้อนะครับก็ลองดูครับ ก็จะมีพวก ADBIG Collab กับ dealer ต่างๆ ตัวอย่างเช่นตอนนี้ก็ทำกับ JIB อยู่ก็จะมีในงบ 60,000 บาท ก็จะเป็นตัว Core i9 เหมือนกันแต่จะเป็นตัวรองลงมา ก็ลองดูกันได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อคอม แต่ถ้าอยากจะไปจัดกันเองอยากได้ performance สูงสุด ลองดูตัวนี้เป็น guideline แล้วลองไปเพิ่มกันดูครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับจัดให้ใน episode ที่ 10 ในวันนี้ครับ ADBIG ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ส่วนครั้งหน้าอยากจะให้จัดให้สเปคไหนอย่างไรนั้น พิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์อย่าลืมบอกการใช้งานด้วยนะครับ ทั้งนี้ครับช่วงนี้สถานการณ์ไวรัสค่อนข้างน่ากลัวและระบาดกันแพร่หลายมาก ก็อยากให้ทุกคนอยู่บ้าน work from home game from home stream from home ดีกว่านะครับ ช่วยชาติกันนะครับ จะได้พ้นไวรัสและเศรษฐกิจจะได้ฟื้นตัว วันนี้ขอตัวแล้วครับ สวัสดีครับ